เคล็ดลับในการออกกล้องให้สวยนะคะทำไลฟ์สวยทำคลิปสวยนะคะ โค้ชจะมาบอกวิธีนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่อยากลงทุนนะคะ วิธีแรกเลยเนี่ยคือเราต้องใช้แอปให้เป็นความสวยของเราเนี่ยมาจากแอปด้วยนะคะ ทุกคนที่ออกกล้อง ทุกคนที่ทำออนไลน์ ทุกคนที่มาทำคลิปทำไลฟ์นะคะ คืออาจจะมีความรู้สึกว่าโหยโค้ชไม่อยากใช้แอปเลยอะมันดู fake อะมันไม่ใช่หนูอะเพราะว่าตัวจริงอะไม่ได้สวยขนาดนั้น แล้วเวลาเราออกกล้องไปก็กังวลว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง คนอื่นเขาจะวิจารณ์ยังไง หยุดค่ะ หยุดก่อนนะคะ เราต้องมี mindset ใหม่ ต้องมีแนวคิดใหม่สำหรับการออกกล้องของเรา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนที่มาทำออนไลน์ มันคือการทำภาพให้สวย ทำคลิปให้สวย ทำวิดีโอให้สวย เพราะคนที่เข้ามาในออนไลน์ แล้วเขามากดดูเนี่ย เขาต้องการดูอะไรที่มันสวยงาม คุณจะหน้าตาเป็นยังไง ตัวจริงของคุณจะหน้าตาเป็นยังไง ไม่สน แต่พอคุณออกกล้องแล้ว พอคุณถ่ายภาพที่เอาไปทำเป็นโพสต์ข้อความที่มีรูปภาพ ถ้ามันดูสวยงาม นั่นมันคือดึงดูดให้คนเนี่ยอยากจะมากด อยากจะมาดูคุณ และการทำออนไลน์เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีคนดู ไม่มีคนกดไปอ่าน ไม่มีคนฟังคุณเนี่ย แล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าการทำออนไลน์หัวใจของมันก็คือ ต้องการที่จะดึงดูดคนให้รู้จักเรา ให้ชื่นชมเรา ให้ชื่นชอบเรา มาติดตามเรา สิ่งนี้เป็นหัวใจเราอ่ะจะต้องมาออกหน้ากล้องด้วยภาพที่สวยงาม คือคุณไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะว่าตัวจริงอ่ะไม่สวย แล้วถ้าเกิดเขาเห็นตัวจริงไม่สวยเขาจะคิดยังไง กว่าที่เขาจะเห็นตัวจริงคุณอ่ะ เขาอ่ะชื่นชมและชื่นชอบคุณไปแล้วนะคะ และมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราออกกล้องแล้วมันสวย ถ่ายรูปออกมาแล้วดูสวย ตัวเราเองน่ะจะไม่ยอมให้ตัวเองไม่สวย เข้าใจไหมคะ เพราะว่าเราก็จะดูแลตัวเอง ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม แต่งหน้าแต่งตัวให้มันดูดี จนในที่สุดอะเราก็กลายเป็นคนที่อยู่ในกล้อง นี่คือจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนทำออนไลน์ ต้องออกมาสวยออกมาดูดี เพื่อที่จะให้คนเนี่ยอยากจะดู แล้วก็จดจำคุณได้ ชื่นชอบคุณ แล้วก็ติดตามคุณ แล้วคุณจะมีฐานแฟน แล้วคุณก็จะสร้างแบรนด์ของคุณได้จากสิ่งสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะนะคะ ในเรื่องของการที่บอกว่ามาใช้แอป แล้วก็มันไม่เป็นตัวเอง มันสวยเกินจริง คุณต้องสวยเกินจริงค่ะ การทำออนไลน์มีอยู่สองอย่างนะคะ คือคุณต้องสวยเกินไป หรือไม่คุณก็เลือกอย่างที่สองคือ คุณต้องแปลกเกินไป ถึงจะสามารถหยุดนิ้วคนดูได้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยกดเข้ามาดูคุณ นี่คือเทคนิควิธีการความลับที่คนออนไลน์เขาใช้กัน โดยใช้ต้นทุนน้อยมากคือมือถือของคุณเครื่องเดียวเองนะคะ แล้วก็ฝึกใช้แอปให้เก่งให้เป็นเท่านั้นเอง คนที่สนใจทำออนไลน์นะคะ อยากจะสร้าง personal brand ก็ติดตามเทคนิควิธีการดีๆ ในเพจนี้ไว้นะคะสำหรับทุกๆช่องทางของโค้ชนะคะ ก็คือ at sign นะคะ at coach elina dot online นะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ